คลิปนี้สำหรับมือใหม่เลยค่ะลุคใสๆตามนุ้งใบเฟิร์นตอนแรกเราก็มาลงงานผิวให้เนียนกริบเลยนะคะที่มีรอยสิวเน้นปกปิดแนะนำตัวนี้เลยแป้งข้าวออร์แกนิกปกปิดแต่ไม่หนักผิวเหมือนรองพื้นคือน้องเขาเกลี่ยง่ายมากคือเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยค่ะแกดูดิแป๊บเดียวคือก็เกลี่ยเนียนไปเลยอะลงงานผิวเสร็จนะคะ
แต่ง ขั้น ใคร ค่ะ คือ แก ลง
เราก็จะมา contour เราจะ contour จมูกแบบนี้นะคะ เริ่มจากสันด้านบนและปลายจมูกใครอยากให้มีปลายหยดน้ำก็ทำตามคลิปเลยค่ะ
ใคร
เสร็จแล้วก็ใช้แปรง blend blend นะคะได้
จะได้
feel จมูกพุ่งๆมีหยดน้ำค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเติมไฮไลท์ค่ะ การลงไฮไลท์ทุกคนดูเทคนิคนี้ไปเลยก่อนเราจะลงรูดทั้งสันดั้งใช่ไหม
แต่
แต่เนี้ยเราลงแค่สันแล้วก็ปลายจะได้เงาแบบธรรมชาติต่อมาเราก็ลงตามโหนกแก้มแล้วก็คางเลยให้ feel งานผิวเวอร์
ก็ ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาก็จะมาลง blush นะเพื่อนๆใช้สีลิปที่ตัวเองชอบได้เลย
ค่ะ
เขาจะใช้โทนสีชมพูและสีแดงผสมกันค่ะ เกลี่ยด้วยฟองน้ำกบแบบนี้เลยลงเนื้อครีมเนี่ยจะทำให้ติดทนนะคะแล้วก็มาตบต่อด้วย
การ ค่ะ
blush แบบฝุ่นค่ะ ก็จะทำให้แก้มเราอะติดทนทั้งวันอันนี้เป็นเคล็ดลับเลย
ก็
สีลิปนะคะ เขาจะทาสีแดงข้างในปากเป็นแดงอ่อนและก็แดงเข้มค่ะก็ตบด้วยฟองน้ำแล้วก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ
เป็นนะ แล้ว
งานคิ้วก็คือจะเขียนแบบง่ายๆว่าตามโครงคิ้วไปเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไม่จบค่ะ การแต่งตานะคะ เขาก็จะใช้ blush ตัวนี้นะคะ มาแต่งตาเป็นสีพื้นแล้วก็ลงด้วยสีน้ำตาลบริเวณขอบตาด้านล่างทั้งตาบนและตาล่างนะคะ
แล้ว ค่ะ
มันจะทำให้ดูมีมิติ ใช้เป็นโทนสีอ่อนๆ สีเดียวไปเลยค่ะแล้วก็ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลมาทำ
ค่ะ
dolly eye ง่ายๆค่ะ
ใคร
อยากให้ตาคมนะคะ ก็เพิ่ม inliner เข้าไปเลย ใช้แปรงเกลี่ยให้มันฟุ้งๆ
ใช้
มากรีดอายไลเนอร์กันไปเขาจะกรีดไปแบบเต็มตาเลย
นุ้ง
แล้วก็ดัดขนตาปัดมาคาร่าเขาจะเพิ่มการจับช่อขนตาแบบนี้ไปด้วยอยากให้เข้มเกินไปก็ปัดด้วยสีน้ำตาลค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่ ปิด
จบด้วยลิปบาล์มออร์แกนิกสีเชอร์นะคะ สีแดงด้านในแบบนี้เลย finish look ค่ะงานลุคผิวธรรมชาติแบบนี้ก็ต้องยกให้แป้งข้าวออร์แกนิกอยู่แล้ว
งาน เพื่อนๆคิดว่ายากหรือง่ายคะสำหรับลุคนี้
ใครอยากดูลุคอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ